อ่ากะสิมีต้นบักกูดหลายกว่านะเก็บกินใบกินหยังเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งดูทรงเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดเอ่อวิธีการเพาะเม็ด
กินเรื่อยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ ที แอน บี ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเอ่อเพาะบักกูดนะจ๊ะพี่น้องอันนี้คือเม็ดบักกูดที่ไก่อ่าได้อ่าแกะมาจากเมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ไปเมืองไทยมาไก่ก็เลยแกะมาแล้วไก่สิมาเฮ็ดวิธีการเพาะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้มันเป็นยังเป็นเม็ดบักกูดที่ ยังสดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องไก่เอามาแล้วไก่ก็มาผึ่งอ่าลมแล้วจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้ผึ่งแดดแล้วก็ เอามาแช่อ่าตู้เย็นไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็สิได้เม็ดบักกูดสดอยู่แล้วไก่ก็สิเอามาแช่น้ำจ้ะพี่น้องเอามาแช่น้ำอุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิเอามาแช่น้ำอุ่น แช่อ่าข้ามคืนไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแช่ข้ามคืนไว้เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะจ้ะเนาะ
Here we go.
นี่นะจ๊ะพี่น้องอ่าเม็ดบักกูด เม็ดบักกูดที่เฮาอ่าได้แช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะของไก่นี่เป็นอ่า คืนหนึ่งแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะไก่ก็สิเอามานี่จ้ะพี่น้องไก่สิเอาอ่าเม็ดข้างในนี่เด้อจ้ะพี่น้องมาแกะออก คันเป็นอ่า อ่า นี่เด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้าก็ก็สิแกะไปเรื่อยๆให้มันเบิดนี่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิค่อยสิแกะได้ง่ายค่ะสมมุติว่าเราแช่น้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็มาซับกระดาษทิชชู่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อืม เราแกะออกจากกัน เปลือกได้ง่ายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกาบมันติ นี่แหมอันที่มันหุ่มๆ อันที่มันหุ่มๆสีขาวๆอยู่แบบนี้แหมจ้ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องนี่ละ เอาออกเลยได้จ้ะพี่น้อง คันเป็นมะกรูดแก่ ที่ ที่ตามต้นเฮาอยู่เมืองก็หนาวเนาะมันก็สิเพาะยากจักหน่อยเพราะว่ามันอากาศหนาวไว้จ้ะพี่น้องคันอยู่เมืองไทยเฮามันก็สิง่ายอยู่แต่คันบ้านนอกเฮาน่ะ เฮ็ดยากยากเด้ เออเฮ็ดอันคันบ้านนอกเฮาน่ะเฮ็ดง่ายๆคันมาอยู่เนี่ยมันมีแต่ยากๆเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า อากาศคันบ่ได้ถึงอ่าอุณหภูมิของมัน มันก็สิอั่นบ่งอกเด้จ้ะพี่น้องคันบ่ร้อนอีหลีน่ะ มันก็สิบ่งอก เฮาก็เลยต้องหาวิธีทางลัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทางลัดเพื่อเฮาสิเพาะบักกูดของเฮาได้ อ่า เอ่อของเมืองหนาวได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีแต่เม็ดตรงๆเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่กะสิแกะไปจั่งซี้ให้มันเบิดเลยนะจ้ะพี่น้องเนาะแกะแกะไปให้มันเบิดเลยเดี๋ยวไก่กะสิพามาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องอันที่ไก่แกะไว้กะเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่กะแกะได้ อ่าประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแกะเอาเปลือกอ่า อ่าหุ้มมันออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วไก่กะสิเอามาใส่ อ่า กล่องอ่าพลาสติกแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไก่เอาผ้าน้ำพรมให้มันเปียกๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พรมพอเปียกๆแล้วจ้ะพี่น้อง อ่าเราก็เอาอ่าเม็ดบักกูดนี่แหละจ้ะพี่น้องที่เฮาแกะไว้ ใส่ลงไปใส่อันนี้ก็เป็นวิธีบ่มเม็ดเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นวิธีบ่มเม็ดที่อ่า เป็นวิธีบ่มเม็ด ให้เม็ดงอกเร็วกว่าผิดปกให้เม็ดงอกเร็วกว่าเพราะว่าคันซัวเฮาเอาไปฝังดินไว้เลยนะจ๊ะพี่น้องอากาศมันร้อนน่ะอากาศมันหนาวน่ะพี่น้องมันสิบ่งอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เขาก็เลยต้องหาทางลัดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่าให้ขี้กันเด้อจ้ะพี่น้อง ให้ ห่างๆกันแล้วเฮาก็มาคอยมาเบิ่งเรื่อยๆได้อจ้ะพี่น้องจะประมาณอ่า สามมื้อบางเทื่อมันก็ขึ้นราได้จ้ะพี่น้องเฮาก็คอยมาเบิ่งเอาเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าบางบางอันน่ะมันก็อาจสิงอกบ่ทั่วถึงกันได้จ้ะพี่น้องยายๆกันไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะไก่กะสิเอา อ่ากระดาษทิชชู่อีกเนี่ยจ้ะพี่น้องเนาะ มาทับ มาทับไว้ อีกชั้นหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วไก่กะสิเอาพรมน้ำแบบนี้อีกจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาไปไว้ใต้ฮีเตอร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้องไก่กะสิเอาไปไว้อ่า ในฮีต นี่ไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ้ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับอาการอ่า แกะเม็ดบักกูดมาอ่าบ่มเม็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะค่ะคือเฮ็ดตามนี้เลยนะจ๊ะพี่น้องคลิปงอกที่ไก่เฮ็ดมาแล้วไก่ได้ผลผลิตแล้วมันงอกแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะอันนี้ไก่ก็สิอันเนี้ยไก่ก็สิเอาไว้จนกว่ามันงอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันที่มันงอกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนั้นก็สิเป็นคลิปที่อยู่บ้านหลังเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะวิธีกะเฮ็ดคือกันแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะกะ เป็นปีของปีที่แล้วเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็บ่ได้ตัดต่อแล้วก็บ่ได้พาพี่น้องมาเฮ็ดจากเทื่อซั่นแด้เราที่นี่ไก่มีโอกาสได้บักกูดมาจากบ้านเฮาเราไก่ก็เลยเอามาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งอันที่มันงอกแล้วกันเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเม็ดบักกูดที่เฮาบ่มเม็ดไว้เนาะจ้ะเนาะไก่กะสิพาพี่น้องว่าเปิดเบิ่งว่ามันงอกได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่านี่ละจ้าไก่กะสิเอาใส่กล่องแบบนี้ละเนาะ ทิชชู่ทับ เพชรทิชชู่เปียกๆจักหน่อยแล้วจ้ะ อ่า ซุ่มๆก็บ่ต้องเปียกหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้าพี่น้อง งอกขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้องบางอัน บางเม็ดเขาก็บ่ทันได้งอกจ้ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้งอกแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้องนี่อันที่อันที่มันงอกเป็นหากออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันที่มันงอกเป็นหากมาแล้ว ไอ้เฮาก็สิเอาแยกออกมา เฮาก็สิเอาแยกออกมาปลูกจ้ะพี่น้อง นี่ ทุกเม็ดที่งอกเบิดเลยจ้ะพี่น้องแต่ต้องใส่เวลาจ้ะงอกบ่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะบางอันก็มีสองสอง บางอันก็มีสองอันหากจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นว่าแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะเราไก่กะสิเอานี่ละจ้ะไอ้ที่มันงอกก่อน ที่มันงอกก่อนนะจ้ะเนาะเดี๋ยวไก่กะสิเอาลงดินจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะอุ้ยอันนี้สองหากเลยพี่น้อง อันนี้สองหากเลยจ้ะ นี่ กะสิใส่เวลาโดนจักน้อยได้จ้ะอันนี้อันไก่บ่มไว้เนี่ยจะประมาณหามือไหมจ้ะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไก่กะสิเอาทั้ง จากเม็ดนี่ได้จากเม็ดมือนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบเม็ดนะจ้ะพี่น้องไก่กะสิเอามาลงกระถางก่อน อันซุ้มที่ยังทันได้ ไอ้ซุ้มที่ยังทันได้งอกเนี่ยจ้ะพี่น้องไก่กะสิเอาบ่มไว้คือเก่าจ้ะพี่น้อง ใต้ฮีเตอร์นะจ๊ะพี่น้องที่มีแสงที่มีที่มีความมืดเนาะพี่น้องเนาะอันที่ไก่เอาไปเฮ็ดมันงอกแล้วไก่ก็สิเอามาลงดินจ้ะพี่น้อง อุ้ยอันนี้ไก่เอาลงดินไว้ อันที่มันงอกก้อนๆแล้วได้จ้ะพี่น้องเนี่ย นี่ไก่ก็สิเอาลงดินไว้ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาของเขาเอง นี่จ้ะ ไก่ก็สิจ่อหู เล็กน้อย ก็บ่ต้องลึกหลายได้อจ้ะพี่น้องนี่เดี๋ยวเอาลงไปเลยจ้ะ นี่ ไก่มีหลายรุ่นนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิพาไปเบิ่งอันที่ไอ้เขางอกแล้วนะจ้ะพี่น้องเนาะ
ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องเม็ดบักกูดที่ อ่าไก่ได้เฮ็ดคือกันเลยจ้ะพี่น้องแต่อันนี้มันใหญ่แล้วเนาะพี่น้องมันใหญ่แล้วไก่ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละจ้ะพี่น้องพี่น้องก็เอาไว้แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง บัดพอมันมันงอกแล้วเขาก็เอาทุกแสงแล้วเขาก็สิเติบโตของเขาเองจ้ะพี่น้องเบิ่งอย่างบางอันก็เริ่มงอกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ทุกอย่างไอ้ทุกเม็ดเลยจ้ะพี่น้อง แต่ต้องใส่เวลาเด้อจ้ะพี่น้องอย่าใจร้อนเป็นเด็ดขาดกับบักกูดเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิใหญ่ คันสู้ว่าอ่าเฮามั่นใจว่า เฮามั่นใจว่าไอ้ มันมันมีความอุ่นอีหลีน่ะพี่น้องมั่นใจได้เลยว่ามันก็งอกแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ก็มีหลายรุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะอันนี้ก็ เห็นสิเห็นผ่านๆตาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ประมาณไอ้สองเดือนสิเข้าเดือนที่สามแล้วจ้ะพี่น้อง งอกซ่าจ้ะพี่น้องได้สามเดือนอัน ได้สามเดือนส่ำนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเด้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็แล้วเฮาก็ค่อยแล้ว คันซุว่าหน้าร้อนแล้วไก่ค่อยสิเอาแยกแหมจ้ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ไก่บ่ทันได้มีหม้องไว้เนาะพี่น้องเนาะไก่ก็เลยเลยเอาไว้จั่งซี้ก่อน นี่จ้ะ แล้วอันซุ้มที่ไก่เฮ็ดคือกันกับวังหนึ่งนั่นก็สินี่จ้ะกำลังเริ่มเริ่มแตกแล้ว เริ่มเริ่มแทงงอขึ้นเริ่มแทงใบขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะทุกอย่างทุกหม่องเลยจ้ะพี่น้องไก่เอาไว้เพราะว่าไก่เพาะหลาย นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่ละจ้าพี่น้องไก่พาพี่น้องมาเพาะมะกรูดเนาะเนาะพี่น้องเนาะมาแบ่งปันวิธีเพาะมะกรูดง่ายๆแต่ต้องใจเย็นๆจ้ะพี่น้อง มันถึงสิได้ต้นมะกรูดเพราะมันได้ใหญ่แบบ มันถึงสิได้มะกรูดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอเฮาได้แบบนี้แล้วไก่ก็สิเอามาแยก ใส่กระป๋อง นี่จ้ะพี่น้องเป็นกระป๋องใหญ่ก็สิเริ่ม ก็สิเริ่มใหญ่ ขึ้นมาจักหน่อยเฮาก็เอามาลงกระถางใหญ่ เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า กระถาง น้อย รากเขาก็สิซอนไซหากินได้ยากเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วก็บำรุงไก่ก็บำรุงแค่น้ำหมักมูลสัตว์ของไก่ละจ้ะพี่น้องไก่บ่ได้ อ่าใส่สารเคมีอิหยังไก่ไก่เลี้ยงธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้อง
นี่แหละจ้าพี่น้องเป็นวิธีเพาะเม็ดบักกูดแบบง่ายๆเอามาฝากพี่น้องกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะผลผลิตก็สิได้ของปีที่แล้วได้จ้าพี่น้องนี่ไก่ก็แยกเป็นกระถางกระถางไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะนี่แหละจ้าพี่น้องคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะจ้าพี่น้องฝาก